เราไปพบกับตัวจริงของปรัสนีข้อที่1กันเลยครับ
สวัสดีครับ นี่นะครับ ขอต้อนรับนะครับหัวคุณมดดำครับ
ใช่
แฟน
สวัสดีครับสวัสดีครับตูมตามครับโอ้โหเปิดตัวออกมาแบบนี้คุณแจ็คดูเหมือนคุณจะสนิทกับตูมตามมากเลย
สนิทกันมากน้องเพิ่งกลับมาจาก
นี่ถ้าตอบผิด
ไม่แล้วคุณ
เชียงใหม่
นี่เลิกคบเลยนะพี่แจ็คเนี่ยเจอกันบ่อยเจอกันบ่อยมาก
ทำไมอ่ะ
ไม่แล้วคุณไปบอกว่าเขาเป็นสามีคุณมดดำได้ไงเขามีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้ว
คุณมดดำเขาชอบดมจักรแร้คุณตูมตาม
อ๋อแล้ว
คุณตูมตามเขาน่ารักเป็นผู้ชายในสเปคของแม่มดเลย
แม่มดดำชอบ
อยากดูอยากดู
อยากดูซิกแพค
อยากดูจักรแร้เหรอ
มานี่มานี่
ขอแพ็กล่างสุดแพ็กล่างสุด
เอาแค่มือคำก็ได้ลูกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูซิกแพคมาจับทำไมเนี่ย ฮะ
คุยกับตูมตามดีกว่าคุณแม่ต้องจำนำรถเพื่อส่งมาประกวดร้องเพลงเลยเหรอ
ครับ ใช่ครับคือจริงๆตอนนั้นผมประกวด
ตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นยังไง
รายการ The Star ปี 6 ปี 6ก็ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพครับ
ครับ
แล้วก็เวลาเดินทางจากนครสวรรค์มาประกวดที่กรุงเทพเนี่ยมันต้องใช้ค่ารถค่าน้ำมันอะไรเงี้ยแล้วบ้านไม่ได้มีตังค์ครับตอนนั้นเขาก็เลย
ตอนนั้นที่บ้านทำอะไรโทษที
ที่บ้านค้าขายทั่วไปครับทำแบบขายของในตลาดทำอาหารขายอะไรเงี้ยครับทำยำแหนมอะไรเงี้ยครับใช่ครับเสร็จแล้วก็ทีนี้คุณแม่ก็เลยมีเถ้าแก่ที่แบบว่า ไปซื้อรถกับเขาอะไรเงี้ยครับซื้อออกมาแล้วทีนี้ก็วันนั้นก็เลยเอาไปจำนำเพื่อเอาเงินมาแบบเป็นทุน
ให้ลูกมาประกวด
ใช่ ใช่ครับ
เดอะสตาร์6ตอนนั้น
ครับ
ผลปรากฏเป็นไง
ตกรอบ <laughs> ยังไม่เข้าครับก็คือมาแล้วแบบตกรอบแบบออดิชั่นแบบรอบแรกเลยครับ
อ๋อไม่ได้เข้ารอบเหรอ อ้าวพอกลับไปแล้วเป็นไง
กลับไปก็หนี้ก็ยังอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็จนผ่านเวลามาแล้วปี 7 มาถึงอะไรเงี้ยผมก็เข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วก็เลยไปประกวดแล้วก็ผ่านก็ได้เป็นเดอะสตาร์ปี 7
แต่ตอนนั้นที่บอกว่ามาอยู่กรุงเทพก็ต้องบอกว่าลำบากเหมือนกัน
ลำบากเหมือนกันครับตอนนั้นผมได้ทุนเรียนครับทุนเรียนฟรีแต่ว่าเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเรามีตังค์
ค่าใช้จ่ายส่วนอื่น
มันมีตังค์ไม่เยอะใช่ครับเพราะว่าคุณแม่ส่งให้ต้องบอกว่ากรุงเทพแบบใช้เงินแค่ 4,000 อะไรเงี้ยครับ 4,000 เนี่ย จ่ายค่าหอ 2,000 เริ่มรู้สึกว่าตังค์ไม่พอก็เลยไปทำงานเป็นพนักงานล้างจานใน MK ครับเป็นพนักงานแบบครัวล้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีตอนอยู่ที่มหาลัยครับเขาจะมีละครมาถ่ายอะไรเงี้ยครับเราก็จะเป็นเอ็กซ์ตร้าบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีไปรายการเป็นแบบคนปรบมือในรายการอะไรเงี้ยครับ
สมัยก่อนต้องมีคนมาปรบมือ
ใช่ใช่พอดีผมอยู่ในชมรมโปงลางแล้วทีเนี้ยรุ่นพี่ก็ไปโชว์ในรายการนี้ก็เลยไปนั่งกับเพื่อนแล้วก็ไปปรบมือให้เขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ อันนั้นนะคือจุดเริ่มต้นที่ผมได้เจอคุณแม่มดดำ
คุณเจอคุณมดดำในการไปปรบมืออย่างเงี้ย
ใช่ครับจนผมเข้าวงการมาแล้วอ่ะพี่มดดำเพิ่งมาเจอกันแล้วก็แกก็เลยนึกออกเอ๊ะ ไอ้ตูมตามนี่ เดี๋ยวนะแกเคยเป็นเด็กปรบมือใช่ปะแล้วแบบ โอ้ยอีเลว
เออ
ส่งเบอร์ครูที่ปรึกษามาให้บอกเลย
อ๋อแล้วเขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า
ขึ้นได้กลางรายการด้วยนะ
อ๋อนี่แสดงว่าคุณมดดำก็โทรไปจริงด้วยนะ
ไม่เมื่อกี้คุณพูดว่า คุณพูด dialogue ของพี่มดดำใช่ไหมคะอีเลวคุณส่งคุณพูดไม่เหมือนน่ะ
ใช่ครับ ใช่
มันส่งมาเตรียมปวดคอแล้ว
แต่ยังไงเอาร่างกายก่อนร่างกายยังไงนะ
อันนี้เจอตูมตาม
เอ้ยอีตูมตามใช่ไหม ส่งมาครูมาปกครองให้กูไปเลย
เหมือน
เหมือนไหม เหมือนอ๋อพอมาเจอคุณมดดำอีกทีตอนเราเข้าวงการแล้วคุณมดดำเขาก็จำได้
มากครับ ใช่ครับ ก็จำได้
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้ก็เลยกลายเป็นแบบว่าก็เป็นน้องรักไปอะไรเงี้ยครับ
ก็สนิทกัน
ใช่ก็สนิทจนทุกวันนี้ครับ
สนิทกันแล้วปัจจุบันตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่
ตอนนี้ก็มีภาพยนตร์ครับฮักเจ้าอีหลีครับ ครับผมเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องแรกเลยนะครับที่นำ เบื้องหลังของ วงการหมอลำครับคณะหมอลำอะไรเงี้ยครับเรื่องวิถีชีวิตเขาหรืออะไรต่างๆนานามาเล่าในจอเงิน
อืม
ครับผมก็จะเป็นเรื่องความวุ่นวายในเรื่องของการออดิชั่นกว่าจะหานักร้องกว่าจะหาคนที่เป็นพระเอกหมอลำหรือว่าเรื่องจริงๆแล้ว
อืม
meaning ของมันจริงๆเนี่ยอยากให้ทุกคนได้เห็นว่า ทุกๆคนมีความดีความงามในแบบของตัวเองเลยครับทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเลียนแบบใคร ความเป็นอีสานก็เท่แบบอีสานอะไรเงี้ยครับความเป็นหมอลำก็มีดีแบบเขาอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหแล้วแสดงร่วมกับใครบ้างครับ
แสดงร่วมกับเต๋าภูสินทร์กับกวางจีรพันธ์แล้วก็มีน้องๆพระเอก ในวงระเบียบวาทศิลป์ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีน้องเต้าหยองอะไรเงี้ยครับเยอะแยะ
เข้าเมื่อไหร่นะ
วันที่ 29 กันยายนนี้ครับ
มาพูดถึงเรื่องความรักบ้างดีกว่าสำหรับตูมตาม
ครับครับผม
วาเลนไทน์ที่ผ่านมานี่โอ้โหมีภาพแบบสวีทมากเลยคุกเข่าขอแต่งงาน
เราทำงานมา10 กว่าปีแล้วแล้วก็ในเรื่องของงานในเรื่องของอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมถือว่า งานทุกอย่างที่เราทำมันเป็นเรื่องของส่วนตัวที่เราอยากจะสนองนิดตัวเองอะไรเงี้ยครับเราก็ประสบความสำเร็จ ในส่วนตัวแล้วแล้วก็เราตอบแทนคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วก็เขาก็อยู่สุขสบายอะไรเงี้ยครับก็เหลือเวลาอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่เคยเจอแล้วไม่ได้เรียนรู้อะไรเงี้ยก็คือเรื่องของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่มีครอบครัวอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเมื่อเราเจอคนที่เหมาะสมและใช่อะไรเงี้ยครับเรา ก็ดำเนินการที่จะ ก้าวไปอีก step หนึ่งของชีวิต
ก็ไงก็เดี๋ยวต้องรอไปร่วมงานแสดงความยินดีด้วย
ครับ ได้ครับ
แล้วอย่างนี้คุณเตรียมตัวเป็นแบบพ่อบ้านหรือยังต้องทำกับข้าวอะไรอย่างนี้ป่ะ
ก็ทำนะครับจริงๆแล้วอยู่ที่บ้านก็จะผลัดกันทำกับข้าวอะไรเงี้ยบางทีคือน้องเองก็เป็นคนทำกับข้าวเก่งแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ทำกับข้าวอยู่แล้วใช่ครับ
วันนี้มาโชว์สักเมนูได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหมวันนี้จะทำอะไรให้พวกเราทาน
ได้ครับ เอาเป็นเมนูที่มันแบบว่า original จากทางบ้านที่มันผูกพันมาเลยแล้วกันครับวันนี้เดี๋ยวทำยำแหนมให้กินครับ
ยำแหนม
ยำ ก็เริ่มต้นที่ข้าวทอดนะครับก็ใส่ลงไป3ลูกพอแล้วก็
แล้วไงมันต้องบีออกมา
ใช่ครับคือขยับให้วัตถุดิบหลักมันรวมตัวกันให้มากที่สุดครับใช่ครับผม แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ
พริกแห้ง
เผ็ดไหมกินเผ็ดไหมกินเผ็ดไหมครับ
กินเผ็ดครับ
โอเคครับ
แต่เฟิร์นไม่กินเผ็ดนะโอ้ฮะ
ใส่ถั่วเยอะๆจะได้มันๆครับ
ใส่หมดถ้วยเลยใส่หมดถ้วยเลยพี่ตูม
เยอะไป
เอาครึ่งงานนะ
เป็นคนมีความพอดีบ้างไหมเนี่ยเราเนี่ย
สูตรเขา ดูคนสอนดูคนซอยต้นหอมแล้วก็
นี่ถ้าผมยังไม่มีแฟนนี่ผมจีบเฟิร์นแล้วนะจริง
นี่ไง เคยเล่นด้วยกันเคยเล่น
ผ่านไปก่อนเถอะ
อุ้ย นี่เขามีเจ้าของแล้ว
นี่หึงเหรอ
หึงครับ
โอ้เล่นหึง
หึงเอางานครับ
เรียกงานหึงเรียกลูกค้า
เฮ้ยมันต้องใส่อันนี้ด้วยเหรอ
ใส่ขิงด้วย
ใช่มันจะแบบเวลากัดโดนมันจะแบบ
เผ็ด
เป็นหนูอะเนาะ
แบงแบง
ชิม
มะลิกินได้ป่ะคะเราเป็น
กินได้
ลูกครึ่งเรากินพวกของเผ็ดได้ไหม
จีน่าล่ะจีน่า
กินไก่ดีแล้ว
หนูเซ็งหนูไอ้แม่หนูเล็งอยู่
ต่อคิวต่อคิว บัง โอ้ยเสิร์ฟอย่างดีแม่สีเลือนแม่สีเลือน
เป็นไงฮะเป็นไงบ้าง
ร้านได้ครับพี่ อร่อยเลยอร่อยมาก
เคย อ่ะวันนี้ให้ตูมตามฝากช่องทางการติดตามสักนิดนึงครับ
ครับผมก็ของผมเองนะครับก็ติดตามใน Instagram ก็ได้ครับผม YNPK ครับแล้วก็ฝากดู YouTube ด้วยครับตามตูม Channel ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณตูมตามยุทธนาด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาฟังเสียงรีวิวจากลูกค้าเรจีคอดี้กัน
รู้สึกไม่อ่อนเพลีย สมองปลอดโปร่งไม่ตึงหนักๆเหมือนเมื่อก่อน
นอนหลับสบายมาก ตื่นมาสดชื่น จมูกโล่งไม่ตัน ภูมิแพ้ก็ดีขึ้น
นอนหลับลึกหลับยาวขึ้น ไม่ตื่นกลางดึกอีกแล้วค่ะ
ทานแล้วร่างกายไม่เพลียตอบโจทย์ของดี ราคาไม่แพง
โปรโมชั่นพิเศษเกินห้ามใจ เซ็ตทดลอง 10 เม็ด120 บาท เซ็ต1เดือน 30 เม็ด350 บาท อย่ารอช้า สั่งก่อนหลับลึกก่อน สุขภาพดีก่อนใคร
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.